สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีทางพรรธน์พลออนทัวร์และพรรธน์พลคนรากหญ้า คลิปนี้ผมอยู่ที่เมืองสกลนครครับ ขณะนี้กำลังขับรถเข้าผ่านตัวเมืองสกลนคร จุดหมายปลายทางของผมใน ตอนนี้ก็คือ
100เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 22
อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตาม GPS ที่น้องสิริพาผมไป ตอนนี้กำลังจะพาเข้าเมืองสกลนครนะครับ วิทยาลัยเทคนิคสกลนครทางด้านขวามือ นครพนมเลี้ยวซ้าย
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข22
นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศจังหวัดสกลนครในช่วง
500 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข241
15:34 นาที ไฟแดงครับไฟแดงนี้ เลี้ยวซ้ายก็ไปจังหวัดนครพนม ผมต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข241
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข241จริงๆผมจะชิดขวาก็ได้แล้วแต่ว่าผมไม่ชิดเพราะว่าเดี๋ยวรถกลับรถเขาจะกลับไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะด่าผมว่าเขาผิดเลน จริงๆเลนขวาน่ะเป็นเลนที่สำหรับกลับรถ แต่ถ้าตรงนี้เข้าได้ เลี้ยวขวานะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข241อีก10กิโลเมตร
เส้นนี้จะเป็นเส้นเขาภูพานหรือเปล่าไม่รู้นะ ตามไปดูครับทุกคน วิ่งไปดูกันว่าจะใช่หรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่เส้นนาแกแน่นอน น่าจะใช่เส้นเขาภูพานนะแต่ว่า ผมจะไม่ขึ้นเขาภูพาน จังหวัดสกลนคร แดดกำลังส่องเลยฮะตรงนี้ จอดตรงแดดพอดีเลย จอดตรงร่มนี่แหละดี วันนี้วันพระด้วยนะ ขายพวงมาลัย เหลือจุดหมายปลายทางของผมก็เหลือประมาณ 95 กิโลเมตร ที่กุชินารายณ์ ก็ว่าจะไม่ขยับแล้วนะแดดส่อง อาศัยตึก ออกจากไฟแดงมาแล้ว ทะเบียนรถกรุงเทพนี้ไปวิ่งจังหวัดไหนในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่เหมือนกับรถต่างจังหวัดที่มาวิ่งอย่างรถผมอุตรดิตถ์ทะเบียนอุตรดิตถ์มาวิ่งที่สกลนครนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก หรือว่ารถสกลนครไปวิ่งที่อุตรดิตถ์ไปวิ่งเชียงใหม่นี่โอ้โหเกือบแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก แต่ว่ารถทะเบียนกรุงเทพนี่ไปวิ่งอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนี่ถือว่าไม่เป็นเรื่องแปลกนะแต่มันก็แปลกจริงๆทำไมถึงเป็นแบบนั้น ชินารายณ์ ว่าทางเลี่ยงเมืองนี่มันกว้างจริงๆ ใช่ทางเลี่ยงเมืองหรือเปล่า มันกว้างจัง ทางเลี่ยงเมืองนะ ตรวจจับความสวย นี่เส้นนี้ก็คือเส้นเขาภูพานนะครับ ตรงไป มุกดาหารไปอำเภอนาแกไปทางเลี่ยงเมืองนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไป เขาภูพาน ขึ้นเขาภูพานแต่ผมไม่ได้เลี้ยวขวานะครับ ผมจะต้องตรงไปมุกดาหารไปนาแก แยกบายพาส ขวามือนี่ก็คือไป ภูพาน อุทยานแห่งชาติภูผายน ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยภูผายนอ่ะ โอ้โหเกียร์สาม สไลด์ โค้งพอสมควรฮะ โค้งพอสมควร ไม่ธรรมดาเหมือนกันภูผายน
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
แล้วเอาสิริจะให้กลับรถเลยอ่ะ เจอโค้งนะสิริ ชินาราย 45 เขาวง นี่คือทางลงเต่างอยนะครับ ภูผายน อำเภอเต่างอยติดกับอำเภอ เขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ทางโค้งก็อย่างที่เห็นนะทุกคน โค้งเยอะ แต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าโค้งเยอะนะ เห็นโค้งแบบนี้แล้วผม นึกถึง เส้นอำเภอ เส้นอะไรนะภูลังกาครับ จากอำเภอสองแคว มาภูลังกา ภูลังกามาสองแคว ถนนก็จะประมาณนี้เลยนะ บ้านควนบุญ ตำบลจันเพญอำเภอเต่างอย อ๋อตอนนี้ยังอยู่ในเขตของจังหวัดสกลนครอยู่เลย ตอนนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะ ชุมชนเขตชุมชน ถ้ามีเด็กน้อยวิ่งทะเลอะทะล่าออกมาเนี่ยผมว่าอันตรายเหมือนกันนะ รั้วบ้านนี้ติดถนนเลยฮะ คงจะขยายไม่ได้ฮะมีอย่างเดียวที่จะขยายถนนก็คือ ต้องรื้อบ้าน ประชาชนออก เข้าเขตจังหวัดมุกดาหารแล้วครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเขตอำเภอดงหลวง ดงหลวง 57 มุกดาหาร 92 เขาวง 31
อีก 500 เมตร วิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลข 2287
วิ่งตรงต่อไป นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ที่ผมวิ่งถนนเส้นนี้ เส้นเต่างอย เขาวง กาฬสินธุ์นะครับ ข้างหน้าผมนี่น่าจะเป็นอำเภอเขาวง หมู่บ้านข้างล่าง เพราะว่ามันคล้ายๆกับอยู่ในกลางวงของภูเขาอะ เขาจะเรียกเขาวงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อยู่กลางวงล้อมของภูเขา เจ้าแม่เอราวัณ